สวัสดีครับ เดี๋ยวชม intro ย้อนกลับกันนะครับ อันนี้ที่ผมทำไว้แล้วนะ อยู่ใน Export ลองชมกันนะครับ อันนี้ที่ย้อนกลับนะครับ ทีนี้เดี๋ยว ผมจะแนะนำ เฟืองด้านซ้ายนะครับรูปฟันเฟือง เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอตัวใหม่ลงมา ไปที่ วิดีโอย้อนกลับผมนะครับ ผม ทำค้างเอาไว้ รู้สึกจะเป็น ตัวนี้ เดี๋ยวลบตัวนี้ไปก่อน อันนี้เป็นต้นฉบับของเขานะครับ ต้นฉบับของเขา เสร็จแล้วจะเห็นว่า เดี๋ยวดูตอนจบนะครับ นี่ครับ ตอนจบจะจ้าอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วเราลงถ้าเราไม่ใช้เอฟเฟกต์มันก็จะจ้าๆอย่างนี้ครับ แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ แนะนำกันนะครับ เฟืองข้างๆเลยครับ เนี่ยรูปฟันเฟืองเนี่ยกดเข้าไปเลยครับ แล้วจิ้มไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ไปกด วิดีโอแฟลชออกนะครับ กดปุ่มเปิดนะครับ ก็ลากไปหน่อยครับ ครับ 0.7 อะไรผมมองไม่ค่อยเห็นนะลากไปนิดเดียวครับ ก็คือการ สโลว์ปิด เดี๋ยวไปดูอีกครั้ง เมื่อกี้จะเห็นแสงจ้าๆตอนจบนะครับ นี่ จบแบบสวยสด งดงามครับ ไม่ค้างหน้าจอ ถ้าไม่ใช้เอฟเฟกต์หรืออะไรช่วยนะครับ หรือกราฟิกช่วยนะครับ ก็จะสว่างจ้า เดี๋ยวลองไปเปิดใหม่นะครับ ก็ไปที่เฟืองนะครับ กดไปที่วิดีโอนะครับ กดปิดไปก่อนนะครับ ติ๊กถูกไปก่อนนะครับ เนี่ยครับก็ยังจ้าอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไม่ใช้ไม่ลงเอฟเฟกต์ช่วยนะครับให้มันดู soft slow slow แบบค่อยๆจางหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ลง layer วิดีโอซ้ำนะครับ ก็มีอีกวิธีนะครับใช้เฟืองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกดปิดอีกครั้งหนึ่งครับให้มัน slow แบบ soft มืดหายไป กดเฟืองนะครับ กดวิดีโอครับ กดปุ่มเปิดนะครับวิดีโอแฟลชออกนะครับ ลากไปนิดนึงนะ มองไม่ค่อยเห็นนะตัวเล็กมากนะ ติ๊กถูกไปครับทีนี้ก็จะ แบบ ค่อยๆจางมืดไป นี่ครับ เราอยากได้จางมืดไปมากกว่านี้ก็ยืดไปนะครับกดวิดีโอครับไปที่แฟลช ออกครับ ยืดไปสักหนึ่งอะไรนะครับผมมองไม่ค่อยเห็นติ๊กถูกไปครับเราไปดูใหม่ ถ้าเราไม่ลง layer ช่วยหรืออะไรช่วยก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวเฟืองเนี่ยครับ แฟลชเข้าก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองไปเอาวิดีโอใหม่ลองมาลองกันมั่งนะครับอันนี้ลบไปก่อน เดี๋ยวไปดูวิดีโอที่แบบ เอานี้ดีกว่าอ่ะ ที่ทำงานผมเองเพิ่งถ่ายมาตอนเย็นนะครับ เนี่ยมาถึงก็จ้าเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วไปดูเฟืองนะครับ วิดีโอ ที่เราจะไปแฟลชเข้ากันมั่งนะครับ กดปุ่มเปิดนะครับ ก็ไปแบบ ซอฟๆหน่อยครับ ติ๊กถูกไปครับ นะครับก็จะดับไปเลยนะครับ ค่อยๆค่อยๆจางเข้ามาเดี๋ยวเราไปทำจางอีกหน่อย ไปที่วิดีโอนะครับ แฟลชเข้าเนี่ยครับ ลากไปหน่อยครับ สักสองอะไรนะครับสองจุดมองไม่เห็น นี่ไงครับ แล้วถ้าเราปิด ลองอีกครั้งหนึ่งครับ วิดีโอแฟลชเข้านะครับ ปิด ติ๊กถูกไปนะครับก็จะมาถึงก็ นะครับมาถึงก็จะจ้าเลยครับ แล้วเราก็ไปเฟืองใหม่ครับ ไปวิดีโอ แล้วก็วิดีโอแฟลชเข้ากดปุ่มเปิดนะครับ ติ๊กถูกไปครับ นี่ครับ ก็เป็นตัวเลือกอีก ตัวหนึ่งนะครับ ที่ถ้าเราแบบ ทั้งแฟลชเข้าแฟลชออก การ ช่วงต้นคลิปและท้ายคลิปนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เอฟเฟกต์หรือตัวช่วยต่างๆนานาเนี่ยครับเราก็มีตัวเลือกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวไปชม intro ย้อนกลับกันนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ติดตามรับชมกันนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะลง ส่งการบ้าน intro ย้อนกลับนี่ ก็เลย ลองแนะนำตัวนี้กันบ้างนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ